ส่วนอีกเรื่องที่ฝ่ายค้านนำอภิปรายนายกรัฐมนตรีคือเรื่องของการทุจริตภายในหน่วยงานสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กรณีศาสนสมบัติกลางเฉลิมโลกที่สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติหาผู้พัฒนาปรับปรุงพื้นที่เป็นตลาดเฉลิมโลกที่ประตูน้ำโดยมีนายนิยมเวชกามาสสสกลนครพรรคเพื่อไทยอภิปรายกล่าวหาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่เอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องบริวารในการเข้ามาพัฒนาพื้นที่โดยไม่มีการตรวจสอบซึ่งต่อมานายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะที่กำกับดูแลสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้ชี้แจงบอกนี้ครับว่าข้อมูลของนายนิยมมีข้อมูลหลายข้อมูลที่คลาดเคลื่อนโดยเฉพาะกรณีของศาสนสมบัติกลางเฉลิมโลกนั้นได้มีการดำเนินการในช่วงปี 2556 ถึง 2557 ซึ่งอยู่ในสมัยของนายกรัฐมนตรีคนก่อนจึงอยากให้ตรวจสอบข้อมูลให้ดี
หลักการเดียวกันนะครับบริษัทเดียวกันนะครับที่ท่านบอกว่าเป็นบริษัทเวอร์จินนะครับเพราะฉะนั้นตกลงมาตั้งแต่ปี 2557 แล้วครับไม่ใช่เพิ่งมาตกลง เพราะฉะนั้นมีการเพียงแค่การตกลงนั้นจำเป็นที่ต้องยึดมั่นนะครับไม่อย่างนั้นบริษัทนี้ นะครับจะดำเนินการฟ้องร้องแน่นอนเมื่อเขาถึงขั้นที่ต้องทำสัญญาเมื่อปี 62 เขาก็ทำสัญญา แล้วก็เพียงแค่แจ้งให้มหาเถรสมาคมทราบเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นคนยุคนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับบริษัทนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้ผมก็ไม่ทราบว่ายุคไหนเพียงแค่ผมเชื่อว่าท่านนิยมเวชกามานั้นอาจจะถูกหลอก หรืออาจจะโดนนะครับใครที่เอาเอกสารแล้วเอาเอกสารไม่ครบมาให้ท่านอภิปราย ท่านจึงเข้าใจว่าสิ่งนี้นะครับเกิดขึ้นณปัจจุบันจริงๆด้วยความเคารพนะครับแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีต